วาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อการแพทย์ไม่ตอบทุกคำถาม และอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด คุณเคยสงสัยไหมคะว่า เมื่อความเจ็บป่วยมาเยือน หรือในวันที่ร่างกายไม่เป็นไปอย่างที่คิด การรักษาพยาบาลจะช่วยเราได้แค่ไหน และที่สำคัญกว่านั้น ชีวิตที่เหลืออยู่นั้น จะมีความหมายและคุณภาพแบบที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า คำถามเหล่านี้คือหัวใจของหนังสือที่ทรงพลัง และเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของใครหลายคนทั่วโลก นั่นคือ Being Mortal: Medicine and What Matters in the End โดยนายแพทย์ Atul Gawande ศัลยแพทย์ชื่อดังจากสหรัฐอเมริกาค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความเจ็บป่วยหรือความตายที่น่ากลัวนะคะ แต่มันคือการชวนเรามาตั้งคำถามถึง เป้าหมายของการมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะในช่วงบั้นปลาย Being Mortal ท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่า การรักษาพยาบาลที่ดีที่สุด คือการยืดชีวิตออกไปให้ยาวนานที่สุดไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม คุณหมอกาวันดีพาเราไปสำรวจว่า บางครั้งการรักษากลับสร้างความทุกข์ทรมานที่ไม่จำเป็น และพรากสิ่งสำคัญในชีวิตของผู้ป่วยไป โดยที่ตัวผู้ป่วยและครอบครัวอาจไม่ได้ตระหนักถึงเลยก็ได้ค่ะ ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงสำคัญกับคนไทยทุกคน ในสังคมไทยที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ สะท้อนความจริงที่เรากำลังเผชิญหน้า ไม่ว่าจะเป็น ผู้ป่วยระยะท้าย การตัดสินใจที่ยากลำบาก เมื่อถึงจุดที่การรักษาไม่สามารถเยียวยาได้อีกต่อไป จะทำอย่างไรให้ผู้ป่วยได้จากไปอย่างสงบ มีศักดิ์ศรี และตามความต้องการของตนเอง ผู้สูงอายุ ความท้าทายในการใช้ชีวิตเมื่อร่างกายเสื่อมถอย การพึ่งพาผู้อื่น และการค้นหาคุณค่าและความสุขในช่วงบั้นปลาย ครอบครัวผู้ดูแล ภาระทั้งทางกาย ใจและการเงินในการดูแลคนที่รัก รวมถึงความยากลำบากในการตัดสินใจเรื่องการรักษา บุคลากรทางการแพทย์ การปรับเปลี่ยนมุมมองจากการรักษาโรคเพียงอย่างเดียว ไปสู่การดูแลคนไข้ทั้งคน โดยคำนึงถึงคุณภาพชีวิตและความต้องการของผู้ป่วยเป็นสำคัญ วาระสุดท้ายของชีวิต คือหนังสือที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับ การแก่ชราอย่างมีคุณภาพ เราจะเตรียมตัวอย่างไรให้ใช้ชีวิตบั้นปลายได้อย่างมีความสุขและมีความหมาย การดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ไม่ใช่แค่การยืดชีวิต แต่เป็นการดูแลให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด และได้จากไปอย่างสงบ การสื่อสารที่สำคัญที่สุด การพูดคุยกันอย่างเปิดอกระหว่างแพทย์ ผู้ป่วยและครอบครัว เกี่ยวกับความต้องการและเป้าหมายในชีวิต พินัยกรรมชีวิต หรือ Living Will เครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ความต้องการของเราได้รับการเคารพเมื่อถึงวาระที่ไม่อาจตัดสินใจได้ด้วยตนเอง วาระสุดท้ายของชีวิตคือหนังสือที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับ การแก่ชราอย่างมีคุณภาพ เราจะเตรียมตัวอย่างไรให้ใช้ชีวิตบั้นปลายได้อย่างมีความสุขและมีความหมาย การดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ไม่ใช่แค่การยืดชีวิต แต่เป็นการดูแลให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด และได้จากไปอย่างสงบ การสื่อสารที่สำคัญที่สุด การพูดคุยกันอย่างเปิดอกระหว่างแพทย์ ผู้ป่วยและครอบครัว เกี่ยวกับความต้องการและเป้าหมายในชีวิต และสิ่งสำคัญก็คือ หนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนคู่มือที่จะช่วยให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต ที่เราทุกคนต้องเผชิญหน้า พร้อมมอบแนวทางปฏิบัติที่จับต้องได้ เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตในทุกช่วงเวลาอย่างมีความหมาย และเผชิญหน้ากับวาระสุดท้ายของชีวิตได้อย่างสงบและมีศักดิ์ศรีค่ะ บทที่หนึ่ง ความเป็นมนุษย์ที่ต้องแก่ชรา ลองนึกภาพถึงคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายของเราสิคะ หรือแม้แต่ตัวเราเองในอนาคต ความแก่ชราเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราทุกคนต้องเผชิญ คุณหมอกวันดีเริ่มต้นด้วยการพาเราไปสำรวจว่า สังคมสมัยใหม่มองผู้สูงอายุต่างจากสมัยก่อนอย่างไร แต่ก่อนผู้สูงอายุคือผู้ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์และความรู้ เป็นที่พึ่งของลูกหลาน แต่ในยุคปัจจุบันเรามักจะมองหาทางเลือกที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุพึ่งพาตนเองได้มากที่สุด โดยการแยกตัวออกจากครอบครัว ไปอยู่ในสถานที่ที่จัดไว้ให้ เช่น บ้านพักคนชรา ยกตัวอย่างเช่น ในสังคมไทยปัจจุบัน ผู้สูงอายุหลายท่านอาจจะไม่ได้อยู่รวมกับลูกหลานเหมือนเมื่อก่อน บางคนต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตคนเดียว หรือบางครอบครัวที่ลูกหลานไม่ว่างดูแล ก็ต้องมองหาศูนย์ดูแล ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะ แต่สิ่งที่คุณหมอเน้นย้ำคือ เรามักจะลืมไปว่า ผู้สูงอายุเองก็มีความต้องการที่จะรู้สึกมีคุณค่า ได้ทำอะไรที่รัก ได้มีสังคม ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ ไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆเท่านั้นค่ะ บทที่สอง ความเสื่อมของร่างกายที่ไม่ใช่เรื่องแค่อายุ คุณหมอพาเราไปดูว่าทำไมความแก่ชราถึงไม่ใช่แค่การนับเลขเพิ่มขึ้นในบัตรประชาชน แต่คือการที่ร่างกายของเราค่อยๆเสื่อมถอยลงอย่างเป็นธรรมชาติ ทีละเล็กทีละน้อย สมองทำงานช้าลง สายตาไม่ดีเหมือนเดิม แรงน้อยลง ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับสำหรับคนส่วนใหญ่ เพราะเราต่างถูกสอนให้ไขว่คว้าหาความสำเร็จ พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดมาตลอดชีวิต คุณหมอยังเล่าถึงชีวิตของลุงเฟลิกซ์ ดรูอัน อดีตนักยกน้ำหนักที่แข็งแรงมาก แต่เมื่อเข้าสู่วัยชรา ร่างกายก็เสื่อมถอยลง จนไม่สามารถใช้ชีวิตอิสระได้เหมือนเดิม เรื่องราวของลุงเฟลิกซ์ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่า การยอมรับความจริงเรื่องความเสื่อมถอยของร่างกายเป็นเรื่องที่ยากแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ค่ะ บทที่ สาม การรักษาที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังทำร้ายใครอยู่ นี่คือจุดที่สำคัญมากนะคะ คุณหมอกาวันดีตั้งคำถามว่า ระบบการแพทย์สมัยใหม่ที่เน้นการรักษาทุกโรคทุกอาการ กลับทำให้ผู้ป่วยต้องทรมานเพิ่มขึ้น โดยไม่จำเป็นหรือเปล่า แพทย์และโรงพยาบาลมักจะมองว่าความเจ็บป่วยเป็นเหมือนศัตรูที่ต้องเอาชนะให้ได้ทำให้มีการรักษาที่ก้าวร้าวและซับซ้อนเกินไป โดยที่ไม่ได้ถามถึงความต้องการที่แท้จริงของผู้ป่วย หรือเป้าหมายในการใช้ชีวิตของผู้ป่วยเลย ลองนึกภาพถึงคุณตาคุณยายที่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ ถูกเจาะเลือด ถูกใส่สายระยงระยาง นอนอยู่บนเตียงโดยไม่ได้ลุกเดิน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ท่านอาจจะอยากกลับบ้านไปรดน้ำต้นไม้ อยากกินอาหารที่ชอบ หรือได้เห็นหน้าลูกหลานใกล้ๆก็ได้ค่ะ การรักษาที่มากเกินไป บางครั้งก็พรากสิ่งเหล่านี้ไปจากผู้ป่วย โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเลยนะคะ บทที่ สี่ ความหวังที่แท้จริงไม่ใช่แค่การยืดชีวิต บทนี้ชวนให้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าคุณภาพชีวิต ซึ่งสำคัญไม่แพ้คำว่าการยืดชีวิตเลยค่ะ คุณหมอเน้นว่า แพทย์และผู้ป่วยควรจะพูดคุยกันอย่างเปิดอกถึงเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ มากกว่าแค่เป้าหมายในการรักษา เพราะการยืดชีวิตที่ไม่มีคุณภาพอาจไม่ใช่สิ่งที่ผู้ป่วยต้องการเสมอไป คุณหมอยกตัวอย่างคุณแซนดราบัมเปอร์ ผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องการกลับบ้านไปใช้ชีวิตกับครอบครัวในช่วงสุดท้าย ซึ่งการตัดสินใจที่จะลดการรักษาที่รุนแรงลง เพื่อให้ได้กลับไปใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการทำให้คุณแซนดรามีความสุขในช่วงสุดท้ายมากกว่าการต่อสู้กับโรคอย่างทรมานในโรงพยาบาลค่ะ บทที่ ห้า การสนทนาที่ยากที่สุดแต่สำคัญที่สุด บทนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการพูดคุยกันถึงเรื่องความตาย และความต้องการในช่วงสุดท้ายของชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่คนไข้จำนวนมากยังหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึง แต่คุณหมอกาวันดีบอกว่า นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ การพูดคุยกันระหว่างแพทย์ ผู้ป่วยและครอบครัว ถึงสิ่งที่เราต้องการ หรือไม่ต้องการให้ทำเมื่อถึงวาระสุดท้าย จะช่วยให้เราจากไปอย่างสงบและมีศักดิ์ศรีตามเจตนารมณ์ของเราค่ะ ในประเทศไทยเองก็เริ่มมีการพูดถึงพินัยกรรมชีวิตหรือ living will มากขึ้น ซึ่งก็คือการแสดงเจตนาล่วงหน้าว่าหากถึงวันที่เราไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เราต้องการให้มีการดูแลรักษาอย่างไร เช่น ไม่ต้องการให้ปั๊มหัวใจ ไม่ต้องการให้ใส่เครื่องช่วยหายใจ เพื่อให้เราได้จากไปอย่างสงบและตามเจตนารมณ์ของเราที่สุดค่ะ การได้พูดคุยกันล่วงหน้า จะช่วยลดความขัดแย้งและความเสียใจในภายหลังของครอบครัวได้มากเลยนะคะ บทที่ หก บทบาทของการดูแลแบบประคับประคองหรือ palliative care คุณหมอกาวันดีได้พาเราไปรู้จักกับการดูแลอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เรียกว่าการดูแลแบบประคับประคอง หรือ palliative care ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การบรรเทาความเจ็บปวดทั้งทางกายและทางใจ เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ใช่แค่การดูแลเมื่อใกล้เสียชีวิตเท่านั้น แต่เป็นการดูแลตั้งแต่เมื่อได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่คุกคามชีวิตเลยค่ะ ในประเทศไทยเองการดูแลแบบประคับประคองกำลังพัฒนาไปมาก โรงพยาบาลหลายแห่งเริ่มมีทีมแพทย์ พยาบาล และสหวิชาชีพที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ พวกเขาจะช่วยดูแลอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด คลื่นไส้ อาเจียน รวมทั้งให้คำปรึกษาด้านจิตใจและสังคม เพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถอยู่กับโรคได้อย่างสบายใจที่สุด เช่น ผู้ป่วยมะเร็งระยะท้ายหลายท่านที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคอง สามารถกลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวได้อย่างสงบและมีความสุขมากขึ้นค่ะ
บทที่ เจ็ด ความสงบสุขณปลายทาง บทสุดท้ายคุณหมอกวันดีได้สรุปว่า การมีชีวิตที่ดีไปจนถึงวาระสุดท้าย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีชีวิตที่ยืนยาวที่สุดเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ได้ทำในสิ่งที่สำคัญกับเรา ได้อยู่กับคนที่เรารัก และได้จากไปอย่างสงบและมีศักดิ์ศรี โดยที่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเกินจำเป็น คุณหมอชวนให้เราหันกลับมามองหา สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีเป้าหมาย แม้เมื่อถึงวันที่ต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย การได้พูดคุยกับคนที่รักถึงความต้องการของเรา ได้รับการดูแลที่เหมาะสม และการได้เข้าใจว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ก็จะช่วยให้เราและคนที่เรารัก ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้อย่างเข้มแข็ง และสงบที่สุดค่ะ สิ่งที่ผลิปัญญาอยากฝากไว้ เรื่องราวจากหนังสือ Being Mortal ไม่ใช่เรื่องของความตายที่น่ากลัวค่ะ แต่มันคือเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ การทำความเข้าใจตัวเองและคนที่เรารัก และการเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิตที่เราทุกคนต้องพบเจอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามค่ะ เราทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ง่าย ๆ ด้วยการพูดคุยกันในครอบครัวค่ะ คุยกันว่าถ้าวันหนึ่งเราป่วยหนัก เราอยากให้ดูแลกันยังไง หรืออะไรคือสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุดถ้าเหลือเวลาไม่มากนัก การสนทนาเหล่านี้อาจจะยากในตอนแรกแต่เชื่อเถอะค่ะว่า มันจะนำมาซึ่งความสบายใจ ความเข้าใจ และความรักที่แน่นแฟ้นขึ้นในครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ หวังว่าเรื่องราวจากผลิปัญญาในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ได้มองเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตในทุกช่วงเวลา และเตรียมพร้อมสำหรับทุกบทบาทของชีวิตนะคะ หากคุณคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องผลิปัญญา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณผลิบานไปด้วยสติปัญญาและความสุขค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ